สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ จากช่อง Channel YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับ ผมก๊อฟนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ จากทีมงาน Ford บานปลาย วันนี้ก๊อฟจะมารีวิวรถนะครับ Ford Ranger นะครับ Open Cab นะครับ เป็นตัว XL Plus นะครับ ราคาอยู่ที่ 663,000 บาทนะครับ ตัวนี้มาด้วยกำลังเครื่องยนต์นะครับ 2.2 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้า 160 แรงม้านะครับ แรงบิด 385 นิวตันเมตรนะครับ มาครับ เดี๋ยวก๊อฟพาชมนะครับว่าก๊อฟได้แต่งอะไรให้คุณลูกค้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับ คันนี้นะครับได้ใส่กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะครับ เป็นสีดำนะครับ อันนี้ตัวหนังสือก็เป็นสีดำนะครับ อันนี้ตามแบบที่คุณลูกค้าเลือกมานะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก๊อฟได้ใส่นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้คุณลูกค้านะครับ ตัวนี้เดิมนะครับ ไฟตัดหมอกจะไม่มีมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่เพิ่มให้นะครับ กระเถิบมาที่ตัวข้างรถนะครับ ตัวนี้นะครับก๊อฟได้ใส่นะครับโป่งล้อนะครับ 6 นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ เป็นสีดำด้านให้คุณลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับล้อนะครับก็จะเป็นล้อของ Ford นะครับ ขนาด 16 นิ้วมาจากโรงงานนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าล้อเนี่ยครับต้องการเป็นล้อเดิมนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกแม็ทเลือกแต่งได้นะครับตามสไตล์ที่คุณต้องการเลยนะครับ ตัวแก้มข้างนะครับ XL Plus จะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงาน กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงาน ราวหลังคานะครับ สีดำด้านอันนี้เราติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็กันสาดแท้นะครับ ตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ เบ้ารองมือเปิดสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็ติดเพิ่มให้นะครับ ส่วนมือเปิดเป็นสีดำด้านเป็นของเดิมมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์กราฟิกให้ลูกค้านะครับคำว่า Ranger นะครับ ลูกค้านะครับสามารถออกแบบนะครับ เรื่องของสติกเกอร์ได้นะครับ เลือกลายได้นะครับ อย่างอันนี้นะครับ เป็นรถของพี่หมูนะครับ พี่หมูก็จะใช้ชื่อตัวเองนะครับ เป็นสีส้มนะครับ แทนคำว่า Wildtrak กระเถิบมาที่ช่วงท้ายรถนะครับ ก็จะใส่นะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นสีดำด้าน roll bar เหล็กนะครับของ Outlander นะครับ เป็นทรงขายาว กระเถิบมาที่ช่วงท้ายรถนะครับ คันนี้ก็ได้ใส่นะครับครอบไฟท้ายนะครับ เป็นสีดำด้าน แล้วก็ใส่กันชนท้ายเหล็กนะครับ เป็นของ Outlander นะครับ พร้อมห่วงลากสีแดงแบบนี้ และคันนี้นะครับก็ติดนะครับสติกเกอร์ Ranger นะครับที่ฝาท้ายนะครับ ลูกค้านะครับต้องการแต่งแบบไหนนะครับ สามารถเพิ่มได้นะครับ เอาออกหรืออะไรนะครับ สามารถแจ้งเราได้เลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับ เจ้าของรถเป็นคนออกแบบเองเลย เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ว่าในรถได้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ ต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ตัวเบาะแคปนะครับ ตัวนี้นะครับเราเป็นเบาะแคปนะครับทำเป็นเต็มตัวนะครับ ให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็เดิมนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เราก็ได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นสีดำด้ายดำลูกค้า request มาเลย แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการเป็นด้ายน้ำเงินด้ายแดงด้ายขาวสามารถแจ้งได้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้ยันแผงข้างแบบนี้เลยนะครับ ก็เถิบมานะครับที่ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับจอเดิมเป็นจอ 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนนะครับ เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ พร้อม Entertainment ทั้งหมดนะครับ มีเมนูภาษาไทย แล้วก็มีระบบนำทางให้ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Airbag คู่หน้านะครับ เบรก ABS นะครับ ป้องกันล้อล็อกตายแล้วก็ EBD นะครับ ตัวกระจายแรงเบรกนะครับ เพื่อเพิ่มระยะการเบรกให้สั้นลง ตัวนี้ก็จะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ กล้องถอยก็จะมีมาพร้อมนะครับ แต่อันนี้ก็ยังไม่ติดเพราะว่าเดี๋ยวฟิล์มจะหลุด ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับเดี๋ยวก๊อฟขึ้นเบอร์โทรและ ID Line ไว้ที่ข้างล่างนะครับ สามารถโทรมาสอบถามนะครับเรื่องของ ไฟแนนซ์นะครับรับปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับจะปรึกษานะครับเรื่องของการแต่งรถนะครับหรือว่าแคมเปญนะครับของแต่ละเดือนนะครับเพราะบางทีแคมเปญจะแต่ละรุ่นนะครับแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับ ยังไงนะครับก็ต้องรบกวนนะครับลูกค้านะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ก๊อฟด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะนำรถฟอร์ดรุ่นไหนมาตกแต่งนะครับให้คุณลูกค้าดูนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ